กรุงเทพมหานครมอบรางวัลโรงเรียนและเยาวชนติดดาวไอดอลสร้างต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนน ล่าสุดสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครจัดงาน Road Safety All Star Day มอบรางวัลให้กับโรงเรียนที่มีวัฒนธรรมองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนน และให้กับเยาวชนติดดาวไอดอลกันค่ะ ในกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร ประจำปี 2566 ภายในงานได้รับเกียรติจากนายไทยพัฒนสมบัติกุลผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลค่ะสำหรับโครงการนี้เพื่อปลุกพลังให้คนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยบนถนน ซึ่งได้คัดเลือก 6 กลุ่มเขต กลุ่มเขตละ 3 โรงเรียนจำนวน 20 โรงเรียนต้นแบบค่ะ และยังคัดเลือกนักเรียนจำนวนกว่า 80 คน เข้าร่วมกิจกรรมนำเสนอผลการดำเนินงานค่ะ เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 170,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตรและโล่รางวัล โดยโรงเรียนติดดาวไอดอลรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนวัดแสนสุข รองชนะเลิศอันดับ 1 โรงเรียนเทวสุนทร รองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนสวนลุมพินี รองชนะเลิศอันดับ 3 โรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐาราม และโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะ ที่สร้างต้นแบบที่ดีและส่งต่อถึงผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนของทุกคนกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เป็นกิจกรรมที่เด็กเริ่มผู้ใหญ่ร่วม ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับในเรื่องของการเดินทางดีปลอดภัยดีนะครับบริหารจัดการดี ทางสำนักการจราจรและขนส่งเราก็เล็งเห็นในเรื่องของเด็กคือคนสำคัญที่จะเป็นตัวจุดประกายให้กับผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับโดยเราจัดกิจกรรมนะครับในเรื่องของ โรงเรียนนะครับติดดาวไอดอลและก็เยาวชนติดดาวไอดอลด้วยการคัดสรรโรงเรียนมาทำเป็นต้นแบบนะครับ20 โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครก่อนนะครับซึ่งมีทั้งหมด 437 โรงเรียนนะครับเป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะเฟ้นหาโรงเรียนตัวอย่างที่ดีนะครับในเรื่องการตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับโดยใช้เด็กเป็นเป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนนะครับ ก็มีกิจกรรมง่ายๆเช่นการข้ามถนนอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับการสวมหมวกกันน็อกนะครับการตระหนักการระวังการใช้ถนนอย่างไรให้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็เราก็หวังว่าเด็กที่ ได้รับการเทรนมาเนี่ยจะเป็นตัวที่จะส่งกระแสออกไปในเรื่องของความปลอดภัยสู่ เพื่อนๆของเขาที่อยู่ในใกล้ๆตัวเขารวมทั้งผู้ปกครองที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาได้มีความตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างมีความเอื้ออาทรนะครับมีความห่วงใยคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน นะครับในส่วนของสำนักการจราจรและขนส่งเองเนี่ยก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับความปลอดภัยของท้องถนนเนี่ยก็จัดนะครับเช่นหมวกกันน็อกให้กับเด็กและเยาวชนนะครับได้สวมใส่นะครับหรือแม้กระทั่งการติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ AI กับกล้อง CCTV ของเราเพื่อตรวจจับนะครับคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าก็ดีหรือขับรถสวนเลนก็ดีนะครับที่มีความเสี่ยงต่อผู้ใช้ทางเท้านะครับต่อคนข้ามถนนนะครับเราก็จะมีการจับปรับอย่างหนักสูงสุดเลยนะครับเพื่อปรับพฤติกรรมผู้ขับขี่ที่มีนิสัยที่ไม่ดีนะแย่ๆนอกจากนี้แล้วนะครับเราได้ ร่วมมือกับทางภาคีเครือข่ายนะครับบันทึกภาพของท่านนะครับประจาน ออกสื่อสังคมออนไลน์ให้แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ที่ท่านทำนะครับก็จะเป็นผลต่ออาชีพของท่านได้นะครับเพราะเราจะส่งภาพเหล่านี้นะไปให้ต้นสังกัดของท่านนะโดยเฉพาะ กลุ่มไรเดอร์นะครับกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับก็จะ ต้องระมัดระวังตัวแล้วครับถ้าท่านทำพฤติกรรมที่ไม่ดีก็ฝากไว้ครับสำหรับ เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นเรื่องของทุกๆคนนะครับที่จะต้องร่วมมือกันนะครับเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ปลอดภัยเพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความปลอดภัยอย่างยั่งยืนครับการต่อยอดคือแล้วว่าเราต้องการให้เด็กๆพวกเราเนี่ยนะขยายวงกว้างออกไปนะครับโรงเรียนของเรามีตั้ง 437 โรงเรียนแต่ที่เราทำ sandbox ก่อนเนี่ยเพียงแค่ 20 โรงเรียนเริ่มต้นนะก็จะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับก็กระจายไปยังโรงเรียนอื่นๆเราหวังในวงกว้างมากๆคือมีทั้งโรงเรียนของภาครัฐอื่นๆของสังกัดสพฐ สังกัดของเอกชนโรงเรียนเอกชนก็เห็นกิจกรรมของเราเนี่ยก็เอาไปเป็นต้นแบบได้นะครับเราหวังว่าเด็กทุกคนทุกๆโรงเรียนนะครับในที่อยู่กับเราในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยจะเป็นตัวผลักดันขับเคลื่อนให้กับเพื่อนๆของเขาให้กับผู้ปกครองของเขาได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนครับ